ก็สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pee WheelieTH นะครับผมซึ่งตอนเนี้ยก็จะเป็นปี สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมหรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องสาเหตุที่ผมนั้นไม่ได้ทำคลิปต่อนะครับตั้งประมาณสักเก้าเดือนได้แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิด อี พี ล่าสุดคือตอนที่รถผมล้มแปะนะอ่าก็คือหนึ่งเลยแหละสาเหตุที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับก็คือ ผมเรียน นะครับแล้วก็กิจกรรมนิดหน่อยอ่าใช่แล้วก็มันไปตรงกับช่วงที่ ผมสอบตอนนั้นคือผมลงคลิปล่าสุดไปมันตรงกับช่วงผมสอบเนาะแล้วมันเป็นช่วงโควิดด้วย มันก็เลยไม่มีเวลาที่จะทำคลิปวิดีโอสักเท่าไหร่นะครับ ก็ต่อไปนี้ก็คงจะได้ทำเรื่อยๆแล้วล่ะครับก็มันปีใหม่แล้วนะเนาะโควิดมันก็เริ่มซาซาเปล่าวะ เออ ถือว่าจังหวัดของผมก็มีผู้ติดเชื้อแค่สองคนนะครับเราก็จะยังไม่เสี่ยงเราก็อาจจะหาคลิปแนวอื่นในการแกล้งแฟนพาแฟนทำนู่นทำนี่หรืออาจจะขับรถในเมืองนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกอย่างนะครับ ในส่วนของปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น สิ่งที่ผมอยากจะทำคลิปในปีนี้ก็คือผมอยากทำคล้ายๆมั้ง V Vlog มั้งอืมน่าจะใช่น่าจะ Vlog นั่นแหละแล้วก็ ถ่ายคลิป ที่เป็นชีวิตประจำวันซะส่วนใหญ่เนาะถ้าเป็นแบบเหมือนแต่ก่อนเราขี่รถแว่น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 ไป หนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าตำรวจจะจับเราหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้จังหวัดผมก็ พี่จ่าก็ดุดันมากเลยครับ จับแมงทุกอย่างจับแมงตะสองหดแรง จับแมงเต็ดโอ้ยสี่ทุ่มเลยเห็นข่าวทุกวันสภ.นั่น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  โพสได้สกัดจับ เด็กแว้นอย่างนั้นอย่างนี้เออแล้วแต่เจ้าถอดเจ้าสิจับเจ้าก็จับข่อยบ่ได้ไปขี่หารอหาเล่นไปทั่วไปที่พืชมื้อนั้น ก็เอาง่ายๆนะ ก็จะทำคลิปแบบสไตล์ผมแล้วกันอ่ะอาจจะไม่ได้ขับรถเหมือนตอนที่ลงคลิปมา ได้ปีหนึ่งแหละอ่ารถผมก็ได้ปีหนึ่งแล้วเนาะเพิ่งไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาเหลือแต่ทำไฟเลี้ยวเองตอนนี้แบบขี่โบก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 อ่ะเราจะแบบเลี้ยวซ้ายแล้วก็โบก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 เลี้ยวขวาแล้วก็โบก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 มึงบ้าหรือเปล่ารถด้านหลังมันก็จะชนเราอะสิใช่ไหมเออนั่นแหละครับก็ สิ่งที่ผมปรารถนาในปีนี้เนาะก็อืม อยากได้ยอดผู้ติดตามที่เพิ่มขึ้นแต่เราไม่รู้เราจะทำยังไงให้เขาติดตามเรา ห่วย บักงัวเอ้ย นะครับ ก็ ของขวัญปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงยืนยาวแข็งใหญ่ยาวนะครับ แข็งเนี่ยแข็งเนี่ยใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ ไปคิดเอาเองว่า ผมหมายถึงอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เหมือนที่บอกไปต้นคลิปก็คือจะเป็นบอกสาเหตุว่าทำไมไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ สวัสดีปีใหม่กันอวยพรกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนเนี่ยขับรถไม่ประมาทนะครับผมแล้วก็เรื่องยาเสพติดกำลังระบาดเลยตอนนี้ ผมถ่ายคลิปเมื่อตอนนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด เดือนมกราปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แต่คลิปเนี่ยจะลงวันไหนแค่นั้นแหละเนาะไปพบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรรอลุ้นกันเลยนะครับ บ๊ายบาย
I didn't wanna believe my feelings for you. I didn't wanna believe that I could lose you. If I told you just how I felt. But I can't help it. I'm falling for you, and I can't quit it, 'cause I'm stuck.